ขายที่ดินสวยทำเลดีใกล้เซเว่น พิกัดที่ดินตำบลจอหอ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ขนาดพื้นที่ 50 ตารางวา หน้ากว้าง 10.50 เมตร เอกสารสิทธิ์โฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระค่ะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัย น้ำไฟพร้อมถนนคอนกรีตกว้าง เดินทางสะดวก เพื่อนบ้านหลายหลัง สภาพแวดล้อมดีไม่เปลี่ยว ทำเลดีใกล้สถานที่สำคัญหลายแห่ง ใกล้อบต.จอหอเพียง 200 เมตร ใกล้เซเว่นเพียง 550 เมตร ห่างตลาดสักครกเพียง 2.5 กิโลเมตร จะเดินทางไปถนนเส้นบายพาสก็สะดวกมากๆค่ะ ราคาลดพิเศษเหลือเพียง 620,000 บาทเท่านั้นค่ะ แปลงนี้ทำเลดีราคาดี สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดหมายลงดูพื้นที่ โทร 083 662 5597 ค่ะ